นมัตถุ รัตนัตยัสสะ ขอถวายความนอบน้อม แด่พระรัตนตรัย ขอความผาสุก ความเจริญในธรรม จงมีแก่ญาติสัมมาปฏิบัติธรรมทั้งหลาย ต่อไปนี้พึงตั้งใจ ฟังธรรมะ ตามหลักคำสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมด้วยการ เจริญสติ แม้ขณะนี้ ก็ถือว่า เป็นเวลาของการ ปฏิบัติธรรม สามารถที่จะ มีสติ เจริญสติได้ เพราะว่า อารมณ์ของสติ ก็มีอยู่ โดยเฉพาะว่า เสียง เสียงนี่ก็เป็น ปรมัตถธรรม เป็นสิ่งที่มีอยู่จริง เป็นธาตุชนิดหนึ่งว่าเป็นธรรมชาติชนิดหนึ่ง ที่มาปรากฏ เฉพาะทางหู การได้ยิน ก็เป็นของจริง เป็นธรรมชาติที่เกิดขึ้น ไปรับเสียง ได้ยินนี้ก็เกิดขึ้นที่หูเหมือนกัน เป็นปรากฏการณ์ที่มีอยู่จริง การเจริญสติหรือการเจริญวิปัสสนานี้ เป็นการศึกษาเข้าไป หาความจริง ฉะนั้นสติ ระลึก กับสิ่งที่เป็นความจริงเป็นของจริง เสียง มาปรากฏทางหู ซึ่งเป็นรูปธรรม เพราะว่า ไม่สามารถรับรู้อารมณ์ได้ และสิ่งใดที่เกิดขึ้น แล้วก็เสื่อมไปดับไป ปรากฏขึ้นแล้วก็เสื่อมสลายไปเท่านั้น ไม่สามารถรับรู้อารมณ์ได้ สิ่งเหล่านั้นก็จัดเป็นรูปธรรม เสียง เป็นสิ่งที่มากระทบ ประสาทหู แล้วก็ เสื่อมสลายไปดับไป ไม่สามารถจะรับรู้อารมณ์ได้ นะก็เป็นรูปธรรม สติระลึกรู้ รูปธรรมทางหู ก็คือระลึกถึงสภาพธรรมชนิดหนึ่ง ที่มาปรากฏเฉพาะทางหู และดับลง ไม่ใช่สัตว์บุคคล ไม่ใช่ตัวตนเราเขา เป็นธรรมชาติ เป็นธาตุชนิดหนึ่ง เป็นธรรมชาติชนิดหนึ่ง ที่มีลักษณะ มากระทบมาปรากฏทางหูเท่านั้น แล้วก็มีลักษณะในการดับไป ได้ยิน เป็นธรรมชาติเหมือนกันเป็นธาตุเหมือนกัน แต่ว่า แตกต่างจากเสียง ได้ยิน ปรากฏ รับรู้นะ สามารถรับรู้อารมณ์ได้ ก็คือไปรู้เสียง ไปรับรู้เสียง แล้วก็ดับลง สิ่งใดที่เกิดขึ้นสามารถรับรู้อารมณ์ได้ สิ่งนั้น ก็จัดเป็นนามธรรม เพราะฉะนั้นเสียงก็อย่างหนึ่งได้ยินก็อย่างหนึ่ง ไม่เหมือนกัน เสียงเป็นธรรมชาติที่ไม่รู้อารมณ์ ได้ยินเป็นธรรมชาติที่รู้อารมณ์ แต่ทั้งเสียงทั้งได้ยินนั้น ก็ไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์ เป็นเพียงสภาพธรรม ที่ปรากฏทางหู ดับลงเปลี่ยนแปลงไป ขณะได้ยินนั้น ยังไม่รู้ความหมาย ยังไม่เข้าใจว่าเสียงนั้นคือเสียงอะไร ก็เพียงแต่ได้ยินเป็นเสียงเป็น คลื่น สูงสูงต่ำต่ำ นะ ไม่รู้ความหมายอะไร ได้ยินนะ ตัวการที่ไปรู้ความหมายนั้นไม่ใช่การได้ยิน นะฉะนั้นผู้ปฏิบัติเจริญสติจะสังเกตได้ ขณะได้ยินนั้นน่ะสภาพได้ยินนั้นน่ะไม่รู้ความหมาย ทำหน้าที่ ได้ยินเสียง หมดลง ตัวการที่ไปรู้ความหมายนั้น เป็นขณะต่อมา เกิดขึ้นที่หัวใจ เกิดที่หทัยวัตถุ คือรูปหัวใจ ซึ่งอยู่ที่ราวนม ข้างซ้าย ฉะนั้นธรรมชาติที่ ไปรู้ ถึงความหมายของเสียง คนละอันกับธรรมชาติที่ทำหน้าที่ได้ยิน แต่ก็เป็นธาตุรู้ด้วยกัน ได้ยินก็เป็นธาตุรู้ ให้ตัวที่ไปรู้ความหมาย ก็เป็นธาตุรู้ แต่เกิดคนละที่กัน ได้ยินนั้นจะเกิดที่ประสาทหู นะซึ่งอยู่ในรูหูนะประสาทหูก็อยู่ในรูหู ได้ยินนี้จะเกิดที่ประสาทหู ส่วน รู้ความหมาย ไม่ได้เกิดที่หู ไม่ได้ทำหน้าที่ได้ยิน เกิดที่หทัยวัตถุที่รูปหัวใจ ทำหน้าที่ตรึก นึก แปล ไปสู่ความหมาย ซึ่งโดยอาศัย สัญญาความจำเข้าร่วมทำงาน มีการตรึกมีสัญญา ถ้าหากว่า เสียงนั้น ได้ยิน รับรู้ความหมายจนชำนาญแล้ว ก็ไม่ต้องเสียเวลานึกคิดอะไรมาก พอได้ยินปุ๊บก็รู้ทันที ตีความหมายในเสียงนั้นว่า มัน หมายความว่าอย่างไร ออกเป็นภาษาขึ้น เสียง ที่ที่จริงปรมัตถธรรมเสียงสูงสูงต่ำต่ำทีทีห่าง แต่ว่า จิต ที่เกิดหทัยวัตถุนั้น ก็ไปจดจำ ไปตามสมมุติ ที่ ชาวโลกบัญญัติไว้ พ่อแม่ปู่ย่าตายาย พยายามป้อนพยายามสอน ครูอาจารย์สอนภาษา เสียงอย่างนี้ หมายความว่าอย่างนั้นอย่างนั้น ก็จดจำ หรือว่าเขาไม่ได้สอนโดยตรงแต่ใช้ความสังเกต เขาพูดกันเขาโต้ตอบกัน แล้วก็ปฏิบัติการอย่างไรอย่างไรก็จำมา นั่นคือความหมาย นะ ที่ถ้าหากว่ามันเป็น เสียงที่ ไม่เคยได้ยิน นะความถี่ของเสียง อย่างนี้ เสียงสูงเสียงต่ำแบบนี้ไม่เคยได้ยิน ก็ไม่รู้ความหมายแปลความหมายไม่ออก เช่นภาษาคำ พูดของชาวต่างประเทศ ไม่รู้ว่าเขาพูดความหมายว่าอย่างไร
หลวงพ่อสุรศักดิ์ เขมรังสี เจ้าอาวาสวัดมเหยงคณ์ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่านมีนามเดิมว่า สุรศักดิ์ เพ็งอาทิตย์ ภูมิลำเนาเป็นชาวอำเภอนครหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่านได้อุปสมบทเมื่อวันที่ หก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ณ วัดพร้าวโสภณาราม ตำบลนครหลวง อำเภอนครหลวง จังหวัด พระนครศรีอยุธยา ท่านเป็นพระภิกษุ ผู้มีความรู้แตกฉานในอภิธรรมคัมภีร์ เป็นพระวิปัสสนาจารย์ผู้มีจริยวัตรอันน่าเคารพเลื่อมใสแก่ศิษยานุศิษย์ ด้วยปณิธานอันแน่วแน่ของท่านพระอาจารย์สุรศักดิ์ ที่มุ่งหวังจะมีส่วนช่วยในการเผยแผ่พระพุทธศาสนา ผสมผสานกับแรงศรัทธาของญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย จึงทำให้บริเวณโดยรอบโบราณสถานวัดมเหยงคณ์ที่เคยเป็นป่าเปี่ยวรกร้างมานาน ได้กลับกลายเป็นสำนักปฏิบัติกรรมฐานที่สงบร่มรื่น เป็นสถานที่อบรมเพื่อขัดเกลากิเลสของพุทธศาสนิกชนจากทั่วทุกสารทิศในปัจจุบัน สัพพรสัง ธัมมรโส ชินาติ รสพระธรรมย่อมชนะรสทั้งปวง